ปลาบูตองน้อย
ให้ปลาบูทองเนี่ยข้าวอยู่ในอ้อยสั่งนั่น ที่ได้กับปลาพ่อยมานี่เห็นก็อ่ะ
ให้ดาวปลาทุก
นั่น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 แหละ ที่ที่ว่าไปขี้ควายในบางราจันนั่นก็อ่ะ
ให้คราวเลย
เออมัน จะจะรูปเหลวเหลืองเลยอ่ะ
ปินาดงอ่าปลาเดี๋ยวบายชาติเห็นไหมมันไว้จำเลยกูกัน กูอดีตไตหม้อนี้ ในทะเลอยู่ที่ไหนอ่ะนี่
เล่นน้ำล่วง
เห็นเพื่อน
มันกูเล่นได้เพลงนี่ก็ไปเล่นวาวกูเล่นรู้ว่าวาวนี้ขึ้นวาวนี้ลง
ผมสักจิต
ตามจะทำไรหมดเลยอัน เกิดปีมารุ่งวันคานเดือนไอนะ
กับ
คนเกิดปีมารุ่งวันคานเดือนไอไม่ยิ่งกระจายไม่ใจก็ยิ่ง
อืม
ถ้าแรงออกไม่ใช่เรื่องจริง
เออ
ถูกไหมเนาะ
มันนะ
ดวงชะตาคนเราไม่แน่นอนคนเวลาดวงดีทำไรดีหมด คนเวลาที่ดังดวงมันดีๆมันขึ้นอยู่กับราศี มันมึงนี่เวลาไปเหี่ยวนี่ตกราศีกุม
พอมันเนี่ยก็ไม่ราศีคุ้มกับราศีเปลืออะไรกู นุกก่อน
เล่ตามลักษณะอู้เข่งนะน้องนะ
ห่อแห้ง
อันนั้นนะ
อู้เก่งน้อย
หน้าดำคำเครียดน้องเออมึงราศีไม่ดีเลย ปีนี้มึงเป็นคลอนั่น ทำไรหวังตัวน้องเออไม่ได้เพื่อนป้องไรอยู่
ผมนี้
นั่นแหละ ศัตรูของมึงมันเป็นผู้ชายผิวดำแดงหน้าแข็งขึ้นแกลด หอแก๊สเตบุง
ก็หอแก๊สเตบุง ไม่อ่อนปอบ รัดดวงบานมึง แหล่หรือเป็นเน็ต
บุงหน้ามันแหละกูแลพิษ
ใช่ไหมต้นตอมรักดอกอะวะ
ดวงชะตาราศีมึงไม่ค่อยดีน้องเออต้องทำคลอดูแลจะมั่งนะ
ครับ
แต่ไปในกลางค่ำกลางคืนไม่ต้องกลัวเคยทำไรมึงไม่ได้ เพราะมึงนี่มีดีในตัว
ตรงน้อย
ข้างตับอะนะ
กูตีดองเล่าได้จริงมาบากู ให้รวยไรก้องกัน
นี่ทำไรตามมวยเลยไอ้
ครับ
นี่พ่อแม่ยังอยู่ไหมแล้วน้อง
ฮะ
ว่าพ่อแม่ยังอยู่เลยไหมน้อง
พ่อแม่ตายไม่แล้วครับ
กินกำปลาน้องนะ
ครับครับ แมนขึ้น แมนอุบัติ
แล้วถึงยังเมียไหมน้อง
ฮะ
ว่าเมียนั้นเคยมีไหมน้อง
เคยมีกับแต่ว่าเลิกกันแล้ว
เคยได้แล้วแต่ว่านะ
ครับ
เมียนั้นเคยได้แล้วนะ
ครับ
ร้อยไม้น้อง
ร้อย น้ำเกี้ยวไรกันล่ะ กูมาแลดวง
แล้วถึงเมียไปไหนแล้วตอนนี้
เมียมันตุ่มป้มได้แล้วครับ
เมียเมียทุ่มแล้ว
ครับ
กินตกผมไม้น้องนะ
ครับครับ
ห้าไม้ละไม้เราเมียมึงงั้น
ห้าแล้วครับ
ได้ละไม้น้อง
ไม้ที่ครับ
กินกินขู่ยังไม่ถึงกันน้องนะ
ครับครับ ต่อได้ถึงอะครับ
ต่อพบกันนู่นแหละ
ครับ รู้มาแล่ทำเปรตไรกูกัน นกกรัน หมอครับ
ใช่น้อง
ผมอยากให้หมอช่วยแลลูกผมทีดีครับ ลูกผมมันดื้อแรกไม่รู้กว้างแรกคำเที่ยงคำจนว่า